โอ๊ยปวดตดจังเลย ตดออกไปพี่เอ็กซ์จะได้ยินไหมเนี่ย งั้นก็ต้องค่อยๆปล่อยอย่างแผ่วเบา ถึงแม้ว่าอินดี้จะตดไม่มีเสียง แต่มีกลิ่นค่ะฟ้ากับพิมพี่ได้กลิ่นตดที่เหม็นมาก ทั้งคู่มองหน้ากันและกระซิบกัน ฉันว่าของไอ้อินว่ะ นั่นสิแก กลิ่นนี้เหมือนเมื่อเช้าเลยอะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีก10 เท่า ไออินเอ้ยเตือนไม่ฟังแกว่าพี่เอกเขาจะได้กลิ่นไหม ขนาดพวกเรานั่งห่างมันยังได้กลิ่นขนาดนี้เลย อินดี้พยายามอดทนอดกลั้น บังคับไม่ให้ผายลมออกมาอีก แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งตด เธอจึงคิดว่าถ้าตดอีกจะหัวเราะกลบเกลื่อนซะเลย หยุดรถ หรือไม่ก็แวะปั๊มเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ทุกคนจะผมคอ และก็ทำให้เบาะที่นั่งเลอะด้วย เออเงอขับรถไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน อินดี้ไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าห้องน้ำอย่างเร็ว พี่เอกสังเกตเห็นว่าบริเวณเบาะที่อินดี้นั่งมีคราบเหลืองติดอยู่ ซึ่งนั่นก็คืออุจจาระของอินดี้นั่นเอง กลิ่นเหม็นถึงขนาดที่พี่เอกต้องลงไปอ้วกในห้องน้ำเลยทีเดียว ฟ้ากับพิมพี่เป็นผู้เสียสละทำความสะอาดเบาะให้ จากนั้นก็ไปซื้อกางเกงในร้านสะดวกซื้อให้อินดี้ใส่